สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันแล้วกับ Reaction ค่ะ หลังจากที่เราแบบ ได้เมนเพิ่มมาหลายคนมากนะคะ วันนี้เราก็จะมา React กับทีมอื่นๆบ้างนะคะ อาจจะแบบ React ไม่หมดทุกทีมยังไงก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้เราจะมา Reaction กับวีของ Position นะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแบบว่าทีม Vocal นะคะร้องเพลง ขอโทษด้วยที่เราไม่ได้ทำการบ้านคือเราไม่ทราบเลยว่าสี่คนนี้ชื่ออะไรกันบ้างนะคะ ขอโทษแฟนคลับไว้นะที่นี้ถ้าใครรู้ว่าคนไหนชื่ออะไรก็บอกเราด้วยนะ เผื่ <laughs> อเราจะไปตามต่อนะ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้ยเพลงเพอมากเลยอ่ะ เสียงเพลงอ่ะ เสียงเปียโน
왜 너에겐 그렇게 어 려 운지 애를 쓰는 나를 제대로 봐주는 게 너 하나에 이토록
ทุกคนนี่เห็นหน้าบ่อย โอ้ยเสียงแบบ
아 플 수 있음에 놀라곤 해.
โอ้ยอีดอกคนลุก โอ้ยถ่ายดงโมทำไมอ่ะ เดี๋ยวดิ
고단했던 하루 나는 꿈을 꿔도 아파.
โอเคโอเค โฟกัสแป้ง โอ้ยเสียงโคตรดี เฮ้ยขนลุกขนลุกของจริง
너였다면 어떨 것 같 아.
โอ้ยน้ำตาจะไหล
이런 미친 날들 이
โอ้ยพอมาก
내 하 루가 되면 말야
เฮ้ยแก
너도 나만큼
นี่มันบอยแบนด์เลยเว้ย
혼자 부서져 본다면 알게 될까. 가슴이 터질 듯 날 가득 채운 통증과 얼마나 너를 원하고 있는지 내가 너 라 면 그 냥 날 사랑할 텐데 이미 너 는
โอ้ย จะกินแท่งเข้าไปแล้วค่ะแท่งไฟคนนั้นนะใจเย็นๆนะคะ โอ้ ย
대답 없는 대답의 의미 다 알면서도 난 모르는 척만 더
น้องคนนั้นมีมีการดูคนอื่นด้วยอ่ะ จะกินเข้าไปแล้วน่ะเป็นเราเราแทะหมดแท่งแล้วนะบอกเลย นะถ้าอยู่ตรงนั้นเนี่ย
요즘 나는 어떤 줄 아니? 편히 잠을 잘 수도 뭘 삼켜낼 수도 없어. 널 바라보다 점점
น้ำตาจะไหล
망가져가는 날 알긴 할까.
같아도 넌 내게 올 일 없대도 올 일 없대도 자꾸만 보는
แกมันดีมาก
알아도 그런 너를 난 놓을 수 없을 것 같아.
ใช่ไหมฉันอยากจะล้มตัวลงไปนอนเหมือนกันแกมันดี ดูดูหน้าน้องคนนี้ดิ โอ้หล่อมาก เออคนนี้หน้าตาเหมือน เอส เจ เลยอ่ะคนนึงใน เอส เจ อ่ะดูหน้าดิดูหน้าแต่ละคนสิ มันดีมันดีแบบดีเวอร์ดีแบบ โอ้ my god ขนลุกแกทุกคน เห็นไม่เห็นขนลุกจริงตอน Killing Part อะ น้ำตานี่คลอเลยเอาจริงๆถ้าไม่บอกว่านี่คือ trainee นะคะทุกคนเราจะเชื่อเราว่านี่คือแบบวงวงหนึ่งเป็นบอยแบนด์ที่เดบิวต์แล้วเลยนะมันดีจนแบบนี่ขนาดเราไม่ไม่มี main ใครในนี้เลยนะเราจะไปหาต้นฉบับฟังเลยนะคะเป็นเพลงประกอบละครหรือประกอบหนังด้วยหรือเปล่าอ่ะถ้ามันใช่นี่คือแบบมันทำให้น่าไปดูละครดูหนังเรื่องนี้เลยอ่ะหุยคือน้องทำได้ดีมากทุกคนแล้วก็น้องที่เปิดมาคนแรกอะดูแบบ อี พี นี้แล้วนะคือน้องดีมากน้องเป็นแบบว่าผู้นำที่โคตรดีนะคะเหมือนน้องจะเป็นคนช่วยแต่งป้าเอ่อช่วยแบบประสานเสียงนู่นนี่นั่นป้าแล้วก็ให้กำลังใจคนอื่นๆด้วยน้องเป็นคนมีความสามารถมากๆนะคะส่วนคนที่ร้อง Killing Part นี่แบบ บอกเลยว่าทำได้ดีมากๆนะคะชื่นชมอีกสองคนที่เหลือเนี่ยแบบการร้องรับการส่งอะไรอย่างเงี้ยแก ถ้าไม่บอกว่าเป็น trainee นี่ฉันจะเชื่อเลยว่าสี่คนนี้คือเดย์ด้วยกันทำงานเป็นทีมอะแล้วทำอะไรออกมาดีแบบเนี้ยถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะจากแบบคนที่แบบไม่สนิทกันเลยแล้วแบบมาทำงานด้วยกันแล้วแบบออกมาเป็นทีมที่แบบ perform ดีแบบนี้แก ขอฟังอีกรอบได้ไหมตอนท่อนแบบ Killing Part คือมันดีมากเลยอะ
나는 꿈을 꿔도 아파.
เสียงโคตรดีอะบอกเลย
너였다면
คนนี้ก็ดี
어떨 것 같아.
โอ้ย ขนลุก
이런 미친 날들이 내 하루 가 되 면 말 야.
เนี่ยท่อนที่แบบร้องต่อๆกันสี่คนแล้วแบบอ๋อ แก
너도 나만 큼
ใครเป็นคนแบ่งน้องคนนั้นจะเป็นคนแบ่งอะ
혼자 부서져 본다면 알게 될까.
ท่อนนี้น้ำตาจะไหลเลยบอกเลย
가슴이 터질 듯 날 가득 채운 통증과 얼마나 너를 원하고 있는지
แก
내
แก ไปฟังแบบ ไปดูคนเดียวนะ เราแบบโฟกัสที่การฟังแบบเสียงนะใครน้ำตาไม่ไหลหรือน้ำตาไม่คลอนี่แบบจิตใจแข็งแรงมากอะเราฟังแล้วเรารู้สึกแบบ อินมากอะ พูดแล้วน้ำตาก็จะไหล สรุปโดยรวมคือดีนะคะ ทีมนี้นะคะ เราก็หวังว่าขอให้น้องๆนะคะ ได้เข้าไปรอบลึกๆนะ ใครชอบนะคะ ก็ลองไปกดดูนะคะ กับ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่งนะ เป็นรายการที่สนุกมากนะคะ อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ ไปดูกันนะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ ที่มาดูจนจบนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามและดูคลิปเก่าๆของเราด้วยนะคะ ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้า บาย หน้าตาเหมือนแดวีเหมือนกันนะเนี่ยเรา <laughs> บายค่ะ